We got history. Got me feeling the nostalgia when you
อ้วนสรุปได้ sugar glider มาแล้ว น้องน่ารักมาก เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่ สวัสดีครับบอลนะครับ อยู่ในช่องบอสตันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจตุจักร
เราอยู่ที่จตุจักรนะคะทุกคนวันนี้เราจะมา
เรามาซื้ออะไร
ดูสัตว์นะคะต่างๆนะคะว่า
เราไปดูงูไหมเธอ
ได้ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
บ๊ายบาย ตอนนี้เรามาดู sugar glider กัน มันกลับกล้องไม่ได้หรอ
ไม่นะ ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะอยู่ที่2
อันนี้คือใหญ่ไซส์แบบใหญ่สุดเหรอคะ
อันนั้นอ้วน
อ๋ออันนี้อ้วน อุ้ยเธอปุ๊กปิ๊กมาก อ๋อคือเราต้องอยู่ในที่ร้อนใช่ไหมคะ ไม่เหรียญค่ะ
เธอ
ว่าไงยังไม่ได้นะคะทุกคน รอไปดูอีกหนึ่งร้านนะคะ เดินไปดูเรื่อยๆนะคะ
ก็คือเขาบอกว่าตัวผู้จะหัวล้านเหรอ
ใช่ตัวผู้จะหัวล้าน
เออ เออ
เกียมหัวล้าน
เขาเลย เธอเราจะไปตรงไหนกันไปในนั้นกันไหมหรือว่าเราจะเดินดู ถึงร้านอยู่แล้ว ตามหา sugar glider กันเธอ มันน่าจะมีแถวนี้เราเธอลองหาร้านหนูดู เดี๋ยวเราไปตามหา sugar glider กันก่อนนะ
ตัวทำไม
น้องอึดครับ <laughs> ไม่ค่อยเป็นไรครับมันไซส์และไซส์โตหน่อยด้วยนะครับไม่ใช่ไซส์เล็กมาก
นั่นแต่เธอน่ารักปะ
น่ารัก
ไม่ทำไมนะ
เธอระวังนะ หันหน้ามานี่หน่อย
อันนี้น้องจะกินอะไรเป็นอาหาร
อ้วนสรุปได้ sugar glider มาแล้ว น้องน่ารักมาก เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะ
1,000 บาท
ใช่เหรอ 1,000 บาทค่ะถูกมากเขาลดให้ตั้งเยอะเลย เขาบอกว่าเธอเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังมาจากพังงา
ใช่
เราต้องไปทางนี้อ้วนเอาไปทางนี้ถูกครับ
เลือกถามว่าน้องจูงได้ไหม
น้องซุงไม่ได้แต่ว่าเราต้องใส่อันนี้ได้หรือมั้ง เธอ อยากจะบอกว่า เราต้องไปซื้อกรง
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเนทได้
เดี๋ยวเราเอาเนาะ ตอนนี้บอสได้นี่แล้ว sugar glider พร้อมกรงใช่ไหมที่รัก
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่โซนอะไร
ส่วนเสื้อผ้าแต่ดูสิ ปิดหมดเลยค่ะ
เอ็นดูจัง แล้วเราจะไปอยู่ไหนกันนะ
นั่นสิ
สวยละ งั้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ได้กางเกงยีนมาหนึ่งตัวแล้ว
ปะ
ครับ
เอลพาดาเควาดอฟ แฮร์รี่พอตเตอร์
จริงเหรอ
พูดชื่อเขาว่าใคร
เอสเปรสโซ่พาสโตลัมใช่ปะ หรือว่าเอสเปรสโซ่หวานน้อยกินนี่ค่ะ กินนี่นะคะ เฮ้ยหนูชูก้าเราเป็นไงแล้วบ้าง ได้เสื้อผ้ามาเยอะมาก
ขออนุญาตนะคะ อันนี้แม่ค้าเผื่อไว้นะคะ
ครับ
ถ้ายังหลวมไปเดี๋ยวตัดเพิ่มได้
ได้แล้วเธอ ได้แล้ว
นั่นแหละครับสวยครับ คนอ้วนเหนื่อยไหม จะกลับบ้านแล้ว ทำมือกัน พรุ่งนี้เราไปกินอะไรกัน
ไม่กิน <laughs> ไม่มีตังค์
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราสองคนจะกลับบ้านกันแล้วเพราะว่าได้ของมาเยอะมาก ทำไมอ้วนสวยจังเลย เฮ้ย เราขึ้นรถกันแล้วกลับบ้านกันแล้วมีคนเหนื่อยมากจองจะเป็นลม แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิม มันเซ็กซี่อ่ะ บ๊ายบายเจอกันที่บ้านจุ๊บๆตอนนี้เราอยู่สยามกันใช่ไหมอ้วน
ใช่ครับ
เรามาโผล่สยามได้ไง
เรามีงานด่วนครับ
งานด่วนหรือว่าอะไร กำลังไปกินโคตรยำกัน อ้วน เขาลืมถ่าย เรากินยำกันเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้ว
อันนี้กลับจริงๆละไม่เล่นละอันนี้กลับจริงๆ
กลับจริงๆละ เพราะเราไปแวะไปกี่ที่ละ
ไม่โกหกละใช่ใช่ไปหลายที่แล้ววันนี้เหนื่อยละกลับไปบ้านไปนอนละ
เธอเป็นไรอ่ะ
พูดจริงอันนี้ไม่เล่นอันนี้ไม่เล่นละ
เธอเป็นไรอ้วน คนเยอะมาก
เธออยากกินสตาร์บัค
เอ้าไหนบอกไม่ไปไหนแล้ว
<laughs> โอเคกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านบ๊ายบาย
ทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะบอสก็พูดเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอสด้วยนะคะถ้าถูกใจก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวมี teaser นี่ด้วยลูกเราใช่ไหม
เออ
ทุกคนเธอ น้องน่ารักไหม น้องน่ารักมาก แต่เธอน่ารักกว่า
บินเลยลูกบินบิน บินลูกบิน ลูกบิน
มาหาป๊าป๊ามา